สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Taiyo ทุกคนนะครับ ผมพาทุกคนมาที่บลูลากูนสอง นะครับ เมื่อกี้นี่ไปบลูลากูนหนึ่งแล้วคนหลายนะครับ ก็เลยต้อง มาบลูลากูนสองเพื่อที่จะมาเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเล่นน้ำตอนนี้หาคือ เข้ามาครับพี่ๆเนาะก็เป็นอาจารย์แล้วล่ะเป็นอาจารย์มหาลัยก็แบบเหมือนพากันเพื่อนสมัยเด็กมาเที่ยวนะครับเขาก็เลยมานำเพื่อนก็เลยแชร์ค่ารถกันนะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับเขาก็ มาแล้วคนบ่หลายนะครับ น่าจะเล่นคากอยู่โอเคครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปแบบน้ำใสมากครับทุกคน แล้วก็ดูดูวิวสวย วิวพันล้านครับ โอ้โห เดี๋ยววันนี้ต้องเล่นน้ำแล้วล่ะครับ มะนาวไปเดินข้ามนะ ข้ามไหม <laughs> ไม่ไม่ข้ามเหรอครับ มันมันมีข้างในด้วย เดี๋ยวสะพานนี้กลับมาเดินใหม่
เฮ้ยแต่ทริปนี้เรายังไม่มี story เด็ดๆเลยนะพี่
<laughs>
ตรงไหนอ่ะ เต็มเลย มึงมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย
เทศกาลปีใหม่สากล เจอกัน ลงเลย โอ้นี่ทุกคนขึ้นตรงนี้ได้ดูครับ วิวสวยมากเดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ลงน้ำ น่าจะมี โอเคเดี๋ยวเราหาที่นั่งก่อนนะครับ
เออจองศาลาก่อนดิจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งจองศาลาครับ <laughs> จองที่นั่งครับ
ชุดคำชุดคำมึงนี่แบบว่า ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม มี
โอ้น้ำใสมากครับทุกคน ตรงไหนข้างในใช่ไหมครับ ไปครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปฝั่งนั้น
จานจองศาลายัง
เรามาเที่ยวกับ พี่ๆนะครับก็ เลยต้อง ไปด้วยกันครับ โอ้โห สาวๆ โอ้วิวสวยมากน้ำใสมากครับทุกคน โอ้โหนี่ครับ นี่แบบนี้แบบนี้ไม่ต้องลุ้น <laughs> แบบนี้ไม่ต้องลุ้นครับ
อาจารย์
มันสุดมันว่ามันสูงต่างกันนะหรือพอกัน
โอ้โห อันอะ เท่ากันครับประมาณเท่ากัน
บอกกัน
อ่าพอๆกัน
เชียร์น้อยด้วย
เป็นไงบ้างครับวันนี้ฮะ สนุกมากค่ะแต่เครียดจะสุดทางเลยนะเหนื่อย <laughs> เหนื่อยมาก ฮะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาห้องน้ำ โอเค เราจะขึ้นไป ข้างบนนะครับโดดน้ำทุกคนครับตอนนี้ผมกำลังจะขึ้นไปข้างบนนะครับไปโดด มาตามดูกันว่าผมสิโดด
อ่าเดี๋ยวกูไปถีบลงมึงลงมาเองถ้ามึงไม่โหลด ไม่โดดกูจะไปถีบมึงลงมา เอาโอเคหนึ่ง
โอ้โห ทุกคน
สอง
มาลุ้นสไลด์กันดูเพซิโดนปะ อ๋อ
ตูม ตูมมา ตูม
ถีบมันลงเลยตูม
ถีบลงเลยตูม เออ
มาพร้อมกัน พร้อมกันไหม
นายโดดเหรอ
ใช่ใช่
พี่อะพี่ทิ้งเพื่อนไปหลายรอบแล้ว พี่ทิ้งเพื่อน
ครับ โอ้โห มันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ
อ้าวเหรอ
จริง
นายพูดงั้นได้ไงเนี่ย
โปโปกันน้ำป่ะจบแล้วพร้อมได้เลยป่ะ
ได้
ๆหนึ่งสอง
จบแล้วพร้อมเนี่ย
งานประตูโดนมันหลอกอีกแล้ว
หนึ่งสอง
จบแล้วพร้อมเนี่ย
งานประตูโดนมันหลอกอีกแล้ว ประตูโดนมันหลอก
เหลียวมาก เอาลงมาเร็ว
เอาลงมา
เอาเอาเอาไปก่อนเร็ว
เร็ว โอ้ย
กินน้ำ มาครับ
เอามาเร็ว
ฝ่าน้ำที่นี่อร่อยมากครับ
ยังจะหกโมงแล้วเนี่ยยังได้กลับบ้านไหมเนี่ย
มาครับ เอามาเร็ว
เร็ว น้องถีบถีบน้อง ถีบหน่อยถีบหน่อย
ฝ่าน้ำที่นี่อร่อยมากครับ
เออถีบเลยน้องถีบเลย
มาครับผมเตรียมหายแล้ว
น้องสองพันสองพันสองพัน สองพันถีบเลย เออ
ลงมาเลยครับ
เอาสู้เว้ย
มาเร็ว
สู้เว้ย เอาก้าวไป
เอาเลยเอาเลย
สู้เว้ย
เยอะเว้ย
ชิบหาย สู้เว้ย สู้เว้ย เออใช่ เอาน้องถีบเลยนะสองพันไม่ต้องไม่ได้บอกผ่าน สู้เว้ย
มาครับ
โอ้ เมมหมดแล้วมะนาวเอ้ย เฮ้ยอาจารย์มะนาวบอกเมมเต็มแล้ว สู้เว้ย
คือคือผมผมถ่ายได้ชั่วโมงนึง
โอ้โห
คือคือผมผมถ่ายเนี่ยได้ชั่วโมงหนึ่งอะโอ้โห สวยมาก โอ้โห ทุกคน คือแบบ สุดยอดมากน้ำใสมากครับ โอ้โห สวยมาก โอ้โห กินน้ำไปเยอะมาก
เข้าน้ำน้ำเข้าปากเลยเหรอ
ใช่ ไม่ไม่อันนี้มันมันมันหลวมมันหลวม
หลังขึ้นมาอ๋อมันดันเข้ามา สนุกไหมสนุกไหม
เย็นโอเค
โคลนมาแล้วโอ้โห
ได้เห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้เนี่ย
เห็น
ฮะ
เห็น
ไม่ไหว
ก็รอเพิ่นก็ตั้งนานรอเพิ่นโดดก็ตั้งโดน
ลงไป ลงไปกินน้ำ โอ้ มันมีอันน้อยกว่านี้จังหน่อยวะ มันใหญ่มันใหญ่แล้วมันวูบลงไปแบบนี้ หนึ่งสองไป หนึ่งสองไป
เฮ้ยไม่โดดทีหลังไม่โดดทีหลังโดดทีหลังไม่บอกกูกูเล่นไปกูโดดมาแล้วไอ้เหี้ยมึงเพิ่งโดดไอ้เหี้ยคนไอ้
มีรูปวิดีโอ
เออเนี่ย
มีวิดีโอ
ไหน
ทีหลัง
ได้นะ
พร้อมกันกูเล่นไปกูโดดมาแล้วไอ้เหี้ยมึงเพิ่งโดดไอ้เหี้ยคนไอ้
โอ้โห ทุกคน มองกล้องเลยครับ
กินน้ำไปครับเนี่ย
กินน้ำอีก
ไอ้เหี้ยจานโดดทีหลังอ่ะ
โอ้ถ้าไม่ใส่ชูชีพนี่ไม่รอดเลย ทุกคน
ทำไมพี่ง่ายกว่า นี่จะป๊อตอีกนะมึง ไม่มา ช้า ช้า เอาอะไรครับฝืนใช่ไหม เฮ้ยลง เร็ววะ ทำไมพี่มันเร็วอ่ะ ต้องเอาใหม่
ไอ้อาจารย์มันเล่นไม่เป็น
เออวิ่งเร็วอ่ะ
เออ อาจารย์มันเล่นไม่เป็นไอ้เหี้ย
ติด ติด
ไปครับไป โอ้ โอ้ สุดยอด
ลื่นไหม
เลื่อนอยู่ครับเลื่อนมาก
ไปละ เลื่อนไปละ
เออสุดยอด เลื่อนอยู่ครับเลื่อนมาก ลื่นมากเจ๋งมาก เป็นไงบ้าง
เร็วเร็วว่าผมผม พี่ดึงนะ
อะไรนะครับ
ดึงกระชากมาตอนลง ดึงอะดึงให้มันลงเร็ว
อ่า
ถึงจะเร็ว
ครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
มันเร็วเร็ว
เร็วมาก
เร็วว่า
โอเค
พอดอนจิ๊ก จิ๊กดอนลื่นเลย
เร็วเร็ว
ผมไม่กรอบไว้ อาจารย์มึงเล่นนี้อะไรกับเขาเนี่ยไม่ได้
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่บลูลากูนสองนะครับเอากัน มาลองเล่นสไลเดอร์น้ำแล้วก็กระโดดหอสูงสองรอบนี่ครับ โอ้โหม่วนอีหลีครับคือบลูลากูนหนึ่งคนหลายนะครับเราก็เลยบ่ได้ไปเราก็เลยมาที่นี่นะครับ เดี๋ยว ภาพที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คงจะแบบ สุดยอดมากเนาะมะนาวแค่มาเบิ่งกันโอเคแล้วยัง
ไม่อยากขึ้น
ม่วน อันนี้บ่ได้เอาชุดมาก็เลยบ่ได้ลงเล่น เดี๋ยวรอบหน้าเฮาสิกลับมาใหม่นะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปว่าเฮาสิไปไสในมื้อนี้คุ้มมากโคตรคุ้มเลย โอเคสำหรับคลิปนี้เฮาสองคนไปแล้วสวัสดีครับ